ฮัลโหล วันนี้เดี๋ยว ออนนะคะ มีคอนเสิร์ตที่วัดโพธิ์ศรีนะคะอำเภออินทร์บุรี จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะคะ แต่งหน้าทำผมเรียบร้อยพร้อมค่ะ เป็นงานนี่ออนมีโปสเตอร์นะคะ ของทางวัด ไม่ ไม่เห็น ต้องไปหน่อย เป็นงานวันอาสาฬหบูชานะคะ ก็คือร้องก่อนที่จะเริ่มพิธีแล้วก็ช่วงกลางคืนนะจะมีแบบทำพิธีสวดมนต์อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็คือเราร้องไม่ดึกมาก ร้องในช่วงเย็นแล้วก็ไปจบประมาณโพเพพอดีประมาณหกโมงนะคะ ประมาณหกโมงเย็นไม่เกิน แล้วก็วันนี้มีเซอร์ไพรส์พิเศษนะคะ ออนไม่ได้ไปที่งานคนเดียวนะคะ เป็นคอนเสิร์ตที่มีน้องวีจีราพรด้วยนะคะ วันนี้ไปกันสองสาว เดี๋ยวเราจะไปเจอน้องวีกันที่นั่นนะคะ วันนี้คอนเสิร์ตก็สนุกนะคะม่วนๆ joy ๆเลย เพราะว่าทางเจ้าภาพก็ระบุมาเลยว่าขอให้มีเพลงโจ๊ะเพลงสนุกสนุกเยอะๆนะคะ list วันนี้บนเวทีบันเทิงแน่นอนนะคะ มีเพื่อนเต้นมีเพื่อนร้องด้วยนะคะ ไม่เหงาเลย แต่ว่าเราก็จะเต็มที่ค่ะวันนี้ list เพลงบนเวทีทั้งหมด สิบหก เพลงอะตอนนี้ก็กำลังเดินทางเดี๋ยวซ้อมเพลงไปบนรถด้วยนะคะ แล้วก็ ไม่ลืมที่จะหาอะไรมาโดบด้วยนะคะ น้ำแดง <laughs> อันนี้คือคอลลาเจนนะไม่ใช่อะไร ทานคอลลาเจนกันนะคะ เพื่อผิวที่สดใสของเราไปเดินทางกันค่ะ